ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานเปิดตัวยางรถยนต์รุ่นใหม่ในตลาดประเทศไทยครับ กับยางที่มีชื่อว่า Continental ComfortContact ซี ซี เซเว่น นะ เป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อถนนประเทศไทย แล้วก็ตลาดเอเชียโดยเฉพาะเลย มี สาม คุณสมบัติเด่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วข้อ สอง คือความเงียบเสียงรบกวนต่ำ ข้อ สาม ก็คืออายุการใช้งานที่ยาวนานมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้ายางตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำการทดสอบขับพร้อมๆกันครับ สำหรับเทคโนโลยีในยาง Continental ComfortContact ซี ซี เซเว่น นะครับเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Zero Shock Pattern นะ ด้วยการออกแบบดอกยางรูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็โครงสร้างยางของเขาเนี่ยจะเป็นแบบซี่โครงที่ต่อเนื่องนะครับ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีกว่าดอกยางแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลนะครับในการขับบนถนนที่ไม่เรียบหรือว่าเป็นผิวขรุขระนั่นเองนะ มันก็เลยมีความนุ่มนวลมากกว่าเดิม เท่านั้นยังไม่พอครับ ในเรื่องของความนุ่มนะเขายังมีการติดตั้งเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Everflex Compound นะครับ ก็จะเป็นเนื้อยางรูปแบบใหม่ แล้วก็ตัวเนื้อยางข้างในเนี่ยจะเป็นแบบโพลิเมอร์อ่าก็จะมีความนุ่มมากกว่ายางแบบดั้งเดิมนั่นเอง ซึ่งตัวเทคโนโลยี Zero Shock Pattern เนี่ยทาง Continental เขาก็บอกว่ามันเหมือนกับตัวดอกยางแล้วก็โครงสร้างของยางเนี่ยมีความเป็นซี่โครงที่ต่อเนื่อง ก็คล้ายกับลูกบิลเลียนนะครับหรือว่าลูกสนุก ถ้าเราปล่อยลูกบิลเลียนกลิ้งลงไป นี่มันจะไปได้ลื่นไหลนะครับแล้วก็รวดเร็วอ่าแต่ถ้าเป็นยางแบบดั้งเดิมนะครับโครงสร้างยางแบบเก่าหรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับลูกกอล์ฟแบบนี้นะผิวมันจะไม่เรียบนะครับเวลาการไหลการหมุนหรือว่าการกลิ้งของหน้ายางเนี่ยเนี่ยพอปล่อยลงไปมันจะมีเสียงแล้วก็มีความขรุขระนิดนึงในตัวเองนะครับมันก็จะ มีความนุ่มนวลที่น้อยกว่าเทคโนโลยีที่มีนี่ Zero Shock Pattern ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเขามีให้ทดลองเล่นนะครับตัวที่เป็น Everflex Compound นั่นเองนะครับเขาบอกว่าตัวเทคโนโลยีนี้เนี่ยคล้ายๆกับคุณกลิ้ง นี่กลิ้งวัตถุ นี่กลิ้งวัตถุลงไปที่ ผิวเครื่องเล่นแบบนี้มันจะมีการยืดหยุ่นนะครับของตัวเนื้อยางด้านในนะครับมันจะมีการยืดหยุ่นออกมาทำให้การสัมผัสกับพื้นผิวถนนต่างๆเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าและมันก็จะมีความนุ่มมากกว่านั่นเอง ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเนื้อยางข้างในเนี่ยมันจะเป็นโพลิเมอร์ทั้งหมดนะโครงสร้างของยางมันก็จะเป็นโพลิเมอร์ที่นุ่มๆแบบนี้นี่นี่กดลงไปโหไปเป็นหมอนนี่นอนสบายเลยเนี่ยนี่มันนุ่มแบบนี้นะครับตัวโพลิเมอร์ด้านในของยางมันก็เลยมีความนุ่มนวลมากกว่ายางประเภทอื่นๆในส่วนของเรื่องความเงียบนะครับทางยาง Continental เนี่ยเขาก็มีการติดตั้งเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Noise Muter เข้าไปในตัวยางเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวดอกยางหน้ายางนะครับร่องของยางเนี่ยจะมีเม็ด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 ที่ติดตั้งเอาไว้อยู่นะเม็ดตัวนี้เขาเรียกว่า Noise Breaker สามจุดศูนย์ นะจะติดตั้งทั่วของ ร่องยางเลยนะครับตรงนี้เนี่ยทาง Continental เขาบอกว่ามันจะช่วย ลดเสียงรบกวนจากอากาศที่ไหลผ่านร่องยางเข้าไปนะครับตัวเม็ดตัวนี้มันจะเป็นตัวเม็ดที่กระจายคลื่นเสียงอ่ามีเมื่อมีอากาศไหลผ่านตรงร่องยางหน้ายางเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปชนกับตัวเม็ด Noise Breaker สามจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับทำให้คลื่นเสียงที่เป็นมวลเป็นก้อนเนี่ยมันกระจายตัวออกนะแล้วมันก็จะช่วยลดเสียงรบกวนเข้าไปสู่ด้านในห้องโดยสารนอกเหนือไปจากนั้นแล้วนะครับในตัวยาง Continental ComfortContact CC7 เนี่ยเขาก็ยังได้ติดตั้งเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Helmhorn นะครับเป็นเป็นชื่อที่เรียกยากนิดนึงนะแต่เขาตั้งตามนักคิดค้นนะครับในเรื่องของการลดเสียงชาวเยอรมันนั่นเองนะครับเทคโนโลยีนี้ก็คือนี่การออกแบบดอกยางนะครับที่มีรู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 แบบนี้ไม่ได้ออกแบบมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะไอ้รูรูจุดจุดบ้างบ้างตรงนี้แหละมันจะเป็นหลุมที่ดูดคลื่นเสียงหรือว่าดูดอากาศเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็กระจายตัวออกไปที่ร่องยางแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวร่องยางเองเขามีตัว เนี่ยเบเกอร์ สามจุดศูนย์ อยู่แล้วมันก็ยิ่งกระจายความถี่ของเสียงไม่ให้เป็นมวลก้อนมากยิ่งขึ้นนะครับนี่มันจะเป็นร่องร่องรูรูแบบนี้อากาศไหลเข้าผ่านรูตรงนี้เพื่อรีดออกไปที่ร่องตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยลดเสียงรบกวนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองแล้วติดตั้งเอาไว้ทั่วทั้งหน้ายางเลยนะครับรับรองว่ามันนุ่มนวลแล้วก็เงียบไร้เสียงรบกวนแน่นอนและนี่ก็คือกลุ่มยาง เจเนอเรชันที่ เจ็ด นะเป็นกลุ่มยางแบบรุ่นใหม่ของทาง Continental เขาที่เราจะได้ทำการทดสอบกันในวันพรุ่งนี้นะครับที่สนามพีระเซอร์กิตจังหวัดพัทยานั่นเองนะก็จะมียางใหม่ล่าสุดที่เราพาชมเมื่อกี้ก็คือยาง Continental ComfortContact CC7 อันนี้ได้ลองอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยาง Continental Ultra Contact นะครับ หรือว่า ยู ซี เซเว่น นะครับ อันนี้เปิดตัวเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะ อันนี้เป็นยางในกลุ่ม รถ ที่ระดับกลางขึ้นไปนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติของตัวยางที่เหนือกว่า ก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ กลุ่มสปอร์ตนะครับ กับยาง Continental Sport Contact หรือว่า เอส พี เซเว่น ก็เดี๋ยวมีให้ได้ทดสอบกันด้วยในวันพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวไปรอชมกันว่ายาง generation ที่ เจ็ด นะครับ ยางรุ่นใหม่ของ Continental เนี่ยมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้าง จะจริงอย่างที่ทาง Continental เนี่ยเขา กล่าวเอาไว้หรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคำตอบให้ทั้งหมดครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อวานเขาเปิดตัวยางกันไปแล้วใช่ไหมวันนี้จะมีการทดสอบที่สนามพีระเซอร์กิตจังหวัดพัทยานะครับ ไม่ใช่แค่ทดสอบตัว ซี ซี เซเว่น อย่างเดียวนะ ในตัวของ ยู ซี เซเว่น นะครับ แล้วก็ เอส ซี เซเว่น ก็มีให้ได้ทำการทดสอบขับกันด้วยนะครับ ซึ่งจับจัดเป็น station ทั้งหมด ห้า station นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการทดสอบยาง Continental ตัวใหม่ generation ที่ เจ็ด เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรจะดีอย่างที่ทาง Continental เขาคุยเอาไว้หรือไม่ชมครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีแรกของผมแล้วนะครับ ก็เป็นสถานีที่เรียกว่า low noise นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของเสียงนะครับ เข้ามารบกวนภายในห้องโดยสารดังมากน้อยขนาดไหนนะครับ รถที่ใช้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ Toyota Camry นะครับ แต่ว่ายางที่ติดตั้งเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ คันสีขาวเนี่ยจะเป็นยาง Continental นะครับ ComfortContact ซี ซี เซเว่น ของเรานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันสีดำนะครับ ก็จะเป็นยางคู่แข่ง แต่ว่าเขาปิด ตัวยางเอาไว้นะ ไม่เห็นว่าเป็นแบรนด์คู่แข่งอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง นั่งขับดูนะครับ ว่าเสียงภายในห้องโดยสารมันจะเงียบอย่างที่ทาง Continental เนี่ยเขาบอกเอาไว้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของอ่า low noise นะครับ เสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร ความเร็วที่จะใช้ขับเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นความเร็วที่เราจะได้ยินเสียงภายนอกนะครับ เข้ามาค่อนข้างชัดเจน ก็เดี๋ยวดูกันว่า ยาง Continental นะครับ ComfortContact ซี ซี เซเว่น เนี่ยมันจะเงียบขนาดไหน ก็เดี๋ยวขออนุญาต ขับอย่างเดียวนะ จะได้ฟังเสียงไปพร้อมๆกัน ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆฟังเสียงไปด้วยนะ อ่ะ โอเค let's go โอเค four forty at forty sixty โอเค
Sixty, forty to sixty.
yes โอเค ให้เพื่อนๆฟังเสียงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ เอาครับเมื่อกี้ก็ได้ไปทดสอบในเรื่องของเสียงแล้วนะครับ Low Noise นะครับเมื่อกี้ได้ลองขับทั้ง สอง แบรนด์ยางเลยนะ คันขาวเนี่ยเป็นยาง Continental ComfortContact CC7 นะครับ ส่วนคันดำเป็นยางคู่แข่งอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ไม่บอกแบรนด์เพราะว่าเขาปิดสติกเกอร์เอาไว้นะครับ เมื่อกี้ได้ไปสัมผัสมาแล้วจริงๆเนี่ยมันก็พูดยากนะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ เรื่องเสียง แต่จากที่ได้สัมผัสนะครับ ช่วงสั้นๆ ความเร็วเท่ากัน ถามว่าเงียบ ใกล้เคียงกัน ความเงียบเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ว่าคันดำที่เป็นยางแบรนด์อื่นเนี่ยเวลาผ่านช่วงรอยต่อถนน แล้วก็วิ่งผ่าน เส้นทางที่มันมีกรวดมีหินเนี่ยเสียงมันจะหึ่งเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่า ความเงียบอาจจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ ต่างกันนิดนึงนะ จริงๆ ตรงนี้มันต้องใช้เครื่องมือวัดนะ ถ้าอยากเอาแบบตัวเลขแบบเป๊ะๆ ก็ติดตั้งเครื่องมือแบบวัดเดซิเบลภายในห้องโดยสารไปเลยนะว่ามันเข้ามาแตกต่างกันอย่างไร แต่เอาความรู้สึกของผมสัมผัสสั้นๆ ยาง Continental นะครับ ComfortContact CC7 เงียบกว่าแต่ไม่ได้มากนิดเดียว อ๋อ โอเค โอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เขียนแล้วก็หยอด
โอเค ticket แล้วก็หยอดโอเค
จะเลือก A หรือ B
โอเค เขา มี challenge นะ เขามี challenge เขาเปิดเสียงที่เขาอัด ตอนขับเนี่ยจากพื้นถนนให้เราได้เลือกนะครับ มี A กับมี B นะ อันไหนเงียบกว่าเขียนลงไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเปิดกล่องสรุปนะครับ เอาที่ผมตัดสินใจเลยนะ เดี๋ยวก็รู้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนสถานีนะ ตรงนี้เราจะเป็นในเรื่องของ Comfort Handling นะครับ ก็จะมีเนินสลับดักอยู่นะ ก็จะดูว่า เฮ้ย ยาง ซี ซี เจ็ด ตัวใหม่ของ Continental เขาเนี่ยมันนุ่มแบบที่ทาง บริษัทเนี่ยเขาเคลมเอาไว้หรือเปล่านะครับ รถที่ใช้จะเป็น Toyota Camry นะครับ ยางที่ติดตั้งอ่ะ ไซส์ยางเนี่ยจะเป็น สองหนึ่งห้า หกสิบ ขอบ สิบหก นะ ก็เป็นซีรีส์ที่แก้มมันหนาอยู่แล้วนะ เป็นซีรีส์เดียวกับที่ติดรถ Toyota Camry อยู่แล้วนะ เดี๋ยวไปลองขับกันดูครับว่ามันจะนุ่มนวล comfort ขนาดไหนไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน รถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองในเรื่องของ comfort ความนุ่มก็จะมีเป็นเนินสลับดักเอาไว้
ใช่ครับ
ทั้ง
ใช่
ฝั่งเดียวก็มีฝั่งฝั่งคนขับอย่างเดียวก็มีฝั่งซ้ายอย่างเดียวก็มี แล้วก็เป็นเนินสลับคู่กันก็มีทั้งอันเล็กและอันใหญ่ ก็เดี๋ยวมาดูว่าตัวยาง
ใช่ครับ
ซี ซี เซเว่น เนี่ยมันนุ่มนวลขนาดไหนไปด้วยความเร็วแบบ walking speed นิดนึงนะ ความเร็วยี่สิบ
ครับ
มันจะได้ดูแรงสั่นสะเทือนการซับแรงกระแทกของยางเป็นหลัก ถ้าเร็วกว่านั้นเดี๋ยวมันจะเข้าไปที่โช้คอัพ
ใช่
ซะส่วนใหญ่ โอเค
ใช่ครับ ลอง
โอเค เดี๋ยวลองดูครับ ไปความเร็ว ยี่สิบ อ่าไหลไปเนินสลับ อ่านุ่มไหมนุ่มไหม
อืม
อ่า
นะครับ
แล้วก็ไปขวานะครับ
อันนี้เป็น step แรก
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีขากลับด้วย
อ่า
นะครับ
กลับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขากลับอีกรอบหนึ่งนะครับขากลับก็จะมี
ใช่ครับก็จะเป็น ramp อันเล็กกับอันใหญ่
อ่า
ซ้ายขวาลองได้
จะยาวกว่าด้วยอ่ะความเร็วเท่าเดิมครับ เราจะได้ดูแรงซับแรงกระแทกจากตัวยางอย่างเดียวนะ ไม่ให้โช้คอัพมันขยับเยอะนะครับอันนี้เป็นตัวเล็กอ่ะอ่าข้างซ้ายอย่างเดียวนี่นุ่มเลยนะ ดูพวงมาลัยดูการเต้นของพวงมาลัยนะครับ มันไม่แบบชกมวย
อ่า
อ่าอ่านี่อ่ะอีกอันนี้ฝั่งขวาอย่างเดียวครับอ่า
เยี่ยม โอเค
โอเคนะ ส่วนตัวก็ก็รู้สึกว่ามันนุ่มแหละ มันนุ่มอย่างที่เขาบอกไว้ มันก็ไม่ได้แบบว่าปึงตั้งกระด้างอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการทดสอบแบบสั้นๆนะ มันก็จะให้มาพูดแบบโอ้โหอธิบายกันแบบนุ่มขนาดนั้นขนาดนี้ก็มันก็อาจจะเวอร์เกินจริงไปหน่อย แต่ว่าส่วนตัวก็รู้สึกโอเคนะครับ นุ่มเป็นเป็นยางที่เขาติดตั้งอยู่ในรถแบบกลุ่ม mass car อยู่แล้วนะ
อือฮึ
มันก็เน้นความนุ่มเป็นหลักอยู่แล้ว ยางกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ลองสัมผัสช่วงสั้นๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ มันอาจจะพูดยากนิดนึงนะครับ มันเป็นเรื่องของ feeling แล้วก็มันไม่ได้มีตัวเปรียบเทียบด้วยนะครับ แต่ถามว่านุ่มไหม นุ่มนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ การขึ้นลงเนินสลับอะไรต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ก็ comfort อย่างที่ทาง Continental เขาแจ้งเอาไว้นะครับ แต่ว่าจริงๆนะ ถ้าการทดสอบถ้ามันมีตัวรถอีกหนึ่งคัน เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ หรือว่าเอาแก้วน้ำหรืออะไรไปวางในรถแล้วดูแรงสั่นสะเทือนนะ คล้ายๆกับที่ Internal D ลงเขาอากินะเนี่ยเราก็จะทราบว่ามันกระเด้งกระดอนกระชอกขนาดไหนนะ แต่เมื่อกี้ส่วนตัวก็โอเค ถือว่านุ่มใช้ได้ครับเอาละครับ วันนี้ฝนอยู่ดีก็ถึงคิว ตกขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ ตกหนักด้วยนะ ก็เดี๋ยวคาบบ่ายของเราเนี่ยเราจะไปขับในตัวยางอ่า generation ที่ เจ็ด นะครับ ตัวใหม่เหมือนกันนะ แต่เป็นยางแบบ Ultra Compact เซเว่น นะครับ เป็น ยู ซี แอล ตัวนี้มันก็จะมีสมรรถนะในการรีดน้ำที่ดีกว่านะ แล้วการทดสอบใน track สนามพีระวันนี้เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของ Wet Handling นะครับ ถนนเปียกแล้วก็ Wet Braking นะครับ ก็ทดสอบการเบรกในสภาพถนนที่เปียก แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องรดน้ำกันแล้วนะครับ เพราะว่าฝนมันตกเปียกทั้ง track ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า
มันเกินไปแล้ว
เดี๋ยว <laughs> พี่เบนซ์เอาไปเช่มาแซวนะ แกก็ถ่ายอยู่ แกก็ต้องถ่ายเหมือนกันครับ wet track กันหมด
ถ่ายเลยกลางฝนเนี่ยโอ้โห
<laughs> ไป เดี๋ยวไปลุยครับ เอาครับ สถานีช่วงบ่ายครับ station ที่ สาม ที่เราจะทำการทดสอบกัน อันเนี้ยจะเปลี่ยนยางและเป็นยาง Ultra Compact เซเว่น นะครับ แต่เป็นยาง generation ที่ เจ็ด ของทาง Continental เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้มันจะมีสมรรถนะในการรีดน้ำบนถนนที่เปียกลื่นที่ดีกว่านะ ก็จะเป็นการขับ สอง คันนะครับ มี หนึ่ง คันที่ใส่ยาง Continental Ultra Contact เซเว่น แล้วก็อีกคันนึงเนี่ยจะเป็นยางคู่แข่งนะครับ ก็จะเทียบกันไปเลยว่า handling นะครับบนถนนที่เปียกลื่นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตอนนี้เป็นซีรีส์สาม คันที่เราขับคันแรกจะเป็นยางตัว Continental Ultra Contact เซเว่น เลยนะ อ่ะก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นอย่างไร เราจะใช้ความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เข้าโค้งโดยไม่เหยียบเบรกเลยนะ ก็เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ความเร็วเท่านี้ อ่า แล้วคันต่อไปก็จะทำเหมือนกันหมดทุกอย่างไปครับ อ่าไต่ความเร็วไป หกสิบ
ดีครับดีเร่งไปเลย
โอเคครับ โอเค โดน speed limit ไว้แล้ว อ่ะ โค้งขวานะครับ
ยกเลข
ยกคันเร่งปุ๊บ เลี้ยวเข้าไปเลย เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ เติมออกนิดนึง อ่ะ โอเค การยึดเกาะนะครับ เพื่อนๆ น่าจะเห็นกันแล้วนะ เฮ้ย โอเคนะ เมื่อกี้ ไปเร็วอยู่เหมือนกันนะพี่ มีมีก็ในใจก็เหวอเวอนะ อยู่ อยู่ว่าวะ อยู่ว่าวะอะไร เออ ได้ได้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวไปลองอีกคันหนึ่ง คันต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่ยางของ Continental แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่คันดำแล้ว อันนี้จะเป็นยางคู่แข่งแล้ว จะไม่ใช่
รอสัญญาณสักครู่ครับแป๊บหนึ่ง
Continental โอเค track clear ไปครับ Condition ทุกอย่างเราทำเหมือนเดิมครับ ความเร็ว speed limit อยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไต่ขึ้นไปก่อน ดันเนินขึ้นไป หกสิบ อ่ะโอเค กรวยหนึ่งยกคันเร่ง เลี้ยวไม่แตะเบรกนะครับ เลี้ยวเข้าไป ฟืดเนี่ยสไลด์สไลด์นะ ต้องมีสไลด์ อ่าก็ดูจากภาพนะครับ คงไม่ต้องบรรยายอะไรกันมาก ก็เห็นเห็นกันอยู่ เราก็ได้ลองให้ได้ชมไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตัวยาง Continental อ่า Ultra Contact เซเว่น นะครับ คันข้างหน้าสีขาวเนี่ย เฮ้ย มันให้การทรงตัวนะครับ ในการเข้าโค้งบนถนนที่เปียกลื่นเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจกว่า อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ไม่ได้มาองค์มาอวยกัน เมื่อกี้เห็นเห็นเลย condition เดียวกันขับความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันเข้าไปหักพวงมาลัยนะครับ รถรุ่นเดียวกันแค่คนละสีนะครับ เห็นเลยว่าอาการของตัวรถนะครับ ในการยึดเกาะถนนบนถนนที่เปียกเนี่ยมัน ยู ซี เซเว่น เนี่ยทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวไซส์ยางนะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบ ตัวยางเนี่ย sizing เดียวกันนะ ทั้งของ ยู ซี เซเว่น แล้วก็ของแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งนะครับ สอง สอง ห้า ห้าสิบ ขีดสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นยางที่ติดตั้งอยู่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม อยู่แล้วนะครับ เห็นเห็นเลย โอเค station นี้มีความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ก็เดี๋ยวไปดู station ต่อไปในเรื่องของการเบรกนะครับ บนถนนที่เปียกลื่นมีน้ำขัง แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัว โอ บี ดี เนี่ยเช็คด้วยว่าระยะเบรก ของใครเนี่ยสั้นกว่า แต่ก็จะยังเป็นการใช้ยาง Continental Ultra Contact เซเว่น อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวไปชมครับ สถานีที่ สี่ จะเป็น Wet Braking นะ ก็คือกระทืบเบรกบน track ที่เปียกนะครับ ก็จะมีตัว V-Box เนี่ยจับระยะอยู่ในรถนะว่าเราเบรกจากความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ยใช้ระยะทางเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ระยะเบรกนะครับของ ยู ซี เซเว่น เนี่ยมันสั้นกว่าจริงหรือเปล่า แล้วก็ระยะเบรกเป็นอย่างไรไปชมครับ ไป คันนี้ที่เราขึ้นนี่น่าจะเป็นยางคู่แข่งก่อน มาลองกันเลยนะครับ Wet Braking อันนี้ที่เราขับเป็นคันแรกจะเป็นยางอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งไม่ใช่ยางของ Continental แต่เรามี V-Box เหมือนกัน ก็ความเร็วที่เรากระทืบออกไปเนี่ยก็สักประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ไปกระทืบเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยเลยดูค่าที่ V-Box มันอ่านค่า แปดสิบ จนถึง ศูนย์เนี่ยมันใช้ระยะทางกี่เมตรกับแบรนด์คู่แข่ง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ไปเลย
เร่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอกให้เบรกเอง เอาเบรก อ่าก็จะได้มาหนึ่งระยะอย่างนี้คือ สามสิบจุดสี่
สามสิบจุดสี่อ่า อ่า ทีนี้เราก็เปลี่ยนมาอยู่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม นะ ตัวนี้ใส่ยาง Continental Ultra Contact เซเว่น นะครับ ก็ยางที่เราจะทดสอบกันนะ เดี๋ยวดูว่าระยะเบรกเนี่ยจะสั้นกว่า ยางคู่แข่งที่เราขับมาเมื่อกี้ไหม condition ทุกอย่างเหมือนกันความเร็วออกตัวไปให้อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็เบรกตัว V-Box จะจับตั้งแต่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระยะทางเท่าไหร่ คำตอบอยู่ในนี้นะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อ่า จุ่มหมด ปึ๊บ
เอากระทืบเลย เอออึ๊บ ยี่สิบเก้าสี่
อ่ะ ยี่สิบเก้าจุดสี่ นี่นี่คือเบรกหนักจริงนะ ไอตัวไฟฉุกเฉินมันติดเองอัตโนมัติเลยนะครับ
ก็สั้นกว่าหกสิบเซน
อืม
นะสามสิบเอ็ดศูนย์กับยี่สิบเก้าสี่
จริงๆ พอไปอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ยมันช่วยได้นะพี่ ระยะเบรกที่สั้นลงไป
สี่สิบเซนก็หายทั้งไฟหน้าแล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่ความ หนักของอุบัติเหตุมันก็ช่วยได้ลดลง
อืม
อ่ะชัดเจน
อันนึงกลับบ้านอ่ะอีกอันนึงรอประกันแหละ
ใช่ใช่ใช่โอเค ขอบคุณครับพี่ทอมครับครับ
ครับผมครับผมครับ
ประสิทธิภาพในการเบรกบนถนนที่เปียกลื่นของยาง ยู ซี เซเว่น นะครับ ก็เห็นชัดๆเลยตัว V-Box เป็นตัวบอกทุกอย่างรายละเอียดชัดเจนนะครับ ความเร็วเท่ากัน condition เหมือนกัน กระทืบเบรกจนสุดเหมือนกันนะครับ ระยะทางที่ทำได้ในคันสีเทานะ เป็นยางคู่แข่งนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตรนะครับ รอบซ้อม สามสิบจุดสี่ เมตรนะอะพอมาเปลี่ยนเป็นคันขาวคันนี้นะครับ ที่ใส่ยาง Continental Ultra Contact เซเว่น เข้าไปแล้วเนี่ย กระทืบเบรกจุดเดียวกันเลยนะครับ ความเร็วที่ใช้เท่ากันเลยนะครับ ระยะเบรกจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ เมตรเท่านั้นนะ ก็ระยะเบรกนะครับสั้นลงไปพอสมควรตรงนี้ถ้าว่ากันในการใช้งานในชีวิตจริงๆนะครับ ตรงนี้ช่วยได้นะครับ ถ้าต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับ มีรถตัดหน้าจริง ความหนักเบาของอุบัติเหตุ ผมบอกเลย รถที่ใส่ยาง Continental ยู ซี เซเว่น หรือว่า Ultra Contact เจ็ด เนี่ย มันจะเบากว่า อ่า อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับ เครื่องมือเป็นตัวบอกชี้วัด อันนี้แม่นยำแน่นอนไว้ใจได้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เราได้ทำการทดสอบกันนะครับ ที่ใส่หูฟังนะครับ แล้วก็ให้เลือกว่า Sound A หรือ Sound B อันไหนเป็น Sound ของยาง Continental Comfort Contact เซเว่น นะ หรือว่า ซี ซี เซเว่น นะ สรุปผมก็ได้เลือกไปว่าเป็น Sound B นะครับ ว่าเป็นยาง ซี ซี เซเว่น มีความเงียบกว่านะครับ สุดท้ายเฉลยออกมาแล้วนะครับ นี่เลยข้างกล่อง Sound B นะครับ ยาง Continental Comfort Contact เซเว่น อยู่ที่ Sound B จริงๆ เท่ากับว่าหูผมเนี่ยไม่ได้เพี้ยน แล้วก็เลือกถูกต้องด้วยนะครับ เท่ากับว่าความเงียบนะครับ ไร้เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารของยาง Continental Comfort Contact เซเว่น เนี่ยมันเห็นผลจริงๆนะ ถ้าคุณแบบใส่หูฟังและตั้งใจฟังจริงๆ อ่า อันนี้ถือว่าสอบผ่านนะครับในเรื่องของความเงียบของยางนั่นเอง และนี่คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดนะครับของการมาทดสอบยางนะครับ Continental Comfort Contact เซเว่น หรือว่า ซี ซี เซเว่น ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ตัวยางตัวนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ตัว partition ยางเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด partition มีตั้งแต่ขนาด สิบสี่ นิ้วจนถึงล้อ สิบหก นิ้วก็สามารถติดตั้งได้กับรถ mass car ทั่วไปเลย Honda Jazz Toyota Yaris อ่านะครับ Nissan Almera เนี่ยไซส์ตั้งแต่ สิบสี่ ถึง สิบหก นิ้วสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาลองตัวที่เป็น Ultra Contact เซเว่น ด้วยเป็นยาง Generation ที่ เจ็ด ของ Continental นะครับ แล้วก็ได้สัมผัส feeling การนั่งในยางเกรดสปอร์ตนะครับ Sport Contact เซเว่น ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมยาง Generation ที่ เจ็ด ของ Continental เนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับ มีความนุ่มก็อย่างที่คุยเอาไว้ แล้วก็มีความเงียบนะครับ ส่วนอายุการใช้งานที่ยาวนานอันนี้เราคงทดสอบให้ไม่ได้นะ ก็ต้องไปลองใช้กันดู ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับ แล้วก็รบกวนอย่าลืมนะครับ ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ